น้ำท่วมที่ไหนนะ หืม มาหาพ่อแล้ววันนี้
เอ้า
เอาเอาจะเล่นอะไรขนมซื้อไว้กินนะ มันแพงนะ น้ำท่วมแล้วฝนตกที่ไหนลูกฝนตกที่ไหน หืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
จะไปหาพ่อ
หาพ่อก็พ่ออยู่นี่ไง อ่ะเต้นเนี่ยเอานะ one two three แล้วเต้นนะ one two three four อ้าวดึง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 
เห็นหน้าพ่อจังเลย
เห็นสิไม่เห็นอย่างไงแดดมันแรงมากเลยนะนี่นะ เดี๋ยวตรงนี้ไง
ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงนี้ไง <laughs> เป็นกระต่ายด้วย โอ้เอาวันเต้นดีกว่าเอา one two three เอาจริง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 ดึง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 ไม่เห็นเต้นเลยดิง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  <laughs> ขับรถช่วยพ่อเหรอ
ครับ
ครับ ขับรถช่วยพ่อ เต้นด้วยสิ อ้าว one two three อ้าวดึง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